เลี้ยงมีเธอ1 วัน
อย่าเพิ่งงง มีเธอมีเธอก็เสียใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ละ อามกินไปด้วยกินไปด้วยยิ้มแล้ว
พี่เพชรให้เหล็กแว่นด้วยดิ พี่เพชร
แม่แต่ป้อนข้าวยังยากเลยอะเลี้ยงเด็ก
ส่งพระเกี้ยวแล้วเหรอ
ไอเอฟมีเธอไหมครับเราจะได้ไม่ต้องเลี้ยง
เราต้องกล่อมให้หลับก่อนถึงจะได้ถ่ายงานหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งเด้งเด้งถ้าพีชกล่อมให้มีเธอหลับได้ผมจะให้รางวัลพีช ไปอะไร
เอาอะไรตีหัวมีเธอ
จริง ๆ เลยคุณบุ๋มเนี่ย จะมีก็มีเถอะน้องนะแค่อุ้มมาก็ปวดขาแล้วเนี่ย เป็นภารกิจเราไปรับน้องมีเธอ แล้วก็ เพื่อมาให้คุณบุ๋มเลี้ยงต่อ อยากซ้อมมีน้อง มีเป็นของตัวเองไปเถอะ จะได้ไม่ต้องซ้อมคุณบุ๋ม ไป ไป
วันนี้เราต้องนอนด้วยกันนะลูก
จ้าเอ๋ สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ พี่พีท และวันนี้เราจะทำการเลี้ยงมีเธอ1 วัน เมนหลักของวันนี้จะต้องเป็น2 คนก็คือ บุ๋มกับพีทจะเป็นคนเลี้ยงมีเธอเมนหลักไม่ว่าจะ กินข้าวแต่ว่าช่วงเวลาที่เราทำงานอนุโลมให้มีเธอให้คนอื่นอุ้มได้ทุกคนอยากเห็นว่าเรามีลูกแล้วเป็นยังไงอันนี้ลองดูว่าพีทจะเลี้ยงเด็กได้ไหมหมูว่าไม่ได้ละหมูว่าไม่ได้ละ
นี่จะเป็นวันแรกที่ได้เลี้ยงเด็กจริงๆคือตอนนั้นอะเราเคยไปเลี้ยงเด็กแต่ว่า
ไอหมาไว้ขี่อยู่ไหนไอหมาไว้ขี่อยู่
ก็ยังแบบ 3-4 ขวบเนาะพี่โก้กับเดซี่แต่วันนี้คือ เด็กน้อยของจริง
เอาไปเถอะ
หาเรื่อง
ผมหนูไม่
โอเค เราเริ่มภารกิจวันนี้เป็นคลิปที่จะถ่ายทำยาวสุดๆจนถึงค่ำเลยครับ
จำได้ยังใครอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล ยิ้มอะไรยิ้มเห็นผู้ชายแล้วเขิน เฮ้ยเราก็
ตบมือ
เอ๊ะเอ๊ะ พี่คะ
จ๋า
รับลูกไปเลี้ยงด้วยค่ะ
มามีเธอมาอยู่ตรงนี้
วันนี้มีเธอจะเป็นลูก1 วันถ้ามีลูก
โอ้โดไม่ชินเหรอจะมาเลยเนาะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยทับเลย
เอาแล้ว ห้ามช่วยนะเอาให้เงียบเร็วๆ
มีเธอมีเธอ
อุ้มแล้วลุกสิ เร็วๆพี่พีลุกขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้มเด้อ
ไปไหนเราอย่าอุ้มเดินเฉยๆเราป้อนข้าวเขาเขาถึงเวลากินข้าวแล้ว
ทีเงี้ยไม่ร้องเลยนะพอได้เดินแล้วสิอ่ะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดิน เรา
นี่เธออย่างนี้ใช่ช้อนกินข้าวปะ
เอาแต่ใจเหมือนเป็ดเลยนะ
ไหนลองดิ โอ้ บังไว้บังไว้ ปูปูปู ยิ้มยิ้ม
เราลูกเขามาทรมาน ระวัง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 หัว เดี๋ยวเพิ่ง มีเธอมีเธอเอาแต่ใจเหมือนกันนะ
หน้าเปล่า
ไม่ได้ร้องจริงแต่คือถ้าอยู่ใน
เอาพี่พีจับยืนพี่พีจับยืน
position ที่ไม่ชอบร้องไห้ทันทีแล้วร้องปลอมด้วย อย่างนี้ไม่ร้องไห้ไม่งอแงแล้ว ฮะอร่อยเหรอ
พี่พีจัดการ
อ้าม เอาไม่ใช่แล้วลูก ไม่เห็นยอมกินเลยบูม ดุดดุดไปก่อนดุด พอใจไหม นั่ง <laughs> อ้าม แบงเพลงไงบ้าง ไม่ใช่นะ ฮะ มือถือไปไหนนะ ไม่เดี๋ยวเพิ่งพูดกินอมก่อน เดี๋ยว เราเอาไปไว้กับแม่ดีกว่า ถ้าจะถนัดกว่า
ติดเลี้ยงไปก่อนจะแต่งหน้าไม่ได
พี่พี ทโอ้
ไม่เธอเราพักกันตรงนี้ก่อนนะกินนมกันมา พอดีล็อกละมา กินนมจุ๊บจุ๊บกินนมก่อนกินนม เฮ้ยมีเธอกินนมก่อนไม่ใช่อย่างนี้จะบอกว่าบทสรุปของการเลี้ยงเด็กก็คือเราต้องมีพี่เลี้ยงแล้วล่ะครับ
ไหนลองสิไหนเอาข้าวมาสิ
หนุ่มต้องบังคับหรือลูกผอมก็ลองกอง
ไม่ได้กินไม่ได้กินข้าว เด็กคนหายใจ เอามาเอาเรามาช่วยถือกระปุกมาแล้วพี่พีกินแล้วเนี่ย อันเดียช้อนด้วยลูก เอาเร็ว
หนึ่งดึงดึง
อ้าปากแล้วเนี่ย
อ้าม
เขาไม่ชินนั่งกิน
อ้ามสนุกแล้วสนุกแล้วอ้าม อ้าม
ชอบยังถูกใจยัง ยัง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 เดี๋ยว
อ้ามกินไปด้วยกินไปด้วยยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
พี่พี ทให้เหล็กเว้นด้วยดิ พี่พีท
เช็ดปาก
แม่พี่พีทน่าภูมิใจว่าพี่พีทดูเลี้ยงเด็กได้ตอนนี้
อ้าม แม่เนี่ยป้อนข้าวยังยากเลยอะเลี้ยงเด็กแล้วจำลุงพีทให้ได้ด้วยนะตอนโตอะว่าเราเคยป้อนข้าวกันและกันแบบนี้นะ
เฮ้ยแปลกปะบุญคุณเกิดขึ้นละตอนเนี้ย ส่งมาเกียวแล้วเหรอ
อุ้ย
เร็วๆอ่ะ
มีเธอสนุกมากเลยนะในนี้น่ะ นี่ แล้วเราก็ไปไหนก็ได้มีเธอผู้ไม่ชอบอยู่กับที่เราไม่อยู่กับที่กันเนาะเราต้องไปนู่นมานี่มา รถอันตรายนะคาดเข็มขัดด้วย นี่ บังหมดเลย นี่ ไงดีไหม มีเธอดีไหมมีเธองง
เขาถือว่าเป็นเด็ก
ไม่ต้องพ่อแม่ก็อยู่ให้อ่ะ
เขาถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเลยเพราะไม่งั้นเด็กคนอื่นก็คือร้องไห้ตายแล้วตอนนี้
กินข้าวแล้วช่วยกันทำงานก่อนนี่เธอ ช่วยกันทำงานก่อนทุกคนช่วยแชร์หน่อยนะครับมาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น <laughs> นี่อันนี้ตลกดูนะ นี่ดิ290นะครับ290นะตัวนี้รหัสคือ C950 นะมีเธอพิมพ์มีเธอเลยครับรหัส F มีเธอเหรอ
ต้องมีลูกแล้วก็แบบไลฟ์สดไปด้วย
ก็เนี่ยสภาพเนี่ย มันจะได้ด้วยกันแล้วดูกดจอด้วยจริงๆทุกคนเขาช่วยกดจออ่ะจิ้ม <laughs> ไอเอฟมีเธอไหมครับเราจะได้ไม่ต้องเลี้ยง <laughs> วันนี้มีเธอมาช่วยขายของนะครับแล้วนี่คือคนเข้ามาดูเยอะกว่าไลฟ์ขายของอีกนะ
อันนี้เราเริ่มขายยังครับ
ดึง <laughs> เดี๋ยวถือโทรศัพท์ก่อนถือโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก่อน <laughs> อันนี้แมวกวักแซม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 คือใครคือดีไซเนอร์คนเดียวกับมอลลี่นะครับแมวมือขยับได้นะมี
เอาขาเข้าไปเร็วเขย่านะดึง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 บูบู
199 บาทนะ199 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้คงง่วงแล้วคงง่วงแล้วโอเคได้ถ่ายงานพอดี อ่ะเราต้องกล่อมให้หลับก่อนถึงจะได้ถ่ายงาน หมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้ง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 
ไม่หลับเลย
เด้ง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 
ยิ้มแล้วยิ้ม ยิ้มใหญ่เลย
ตากสักแป๊บนึง โอ้
อ๋อเจอแล้วพวงคายเบบี้ซันเซ็ตครับเจอรหัสแล้วรหัสคือ C375
ถ้าพีทกล่อมให้มีเธอหลับได้ผมจะให้รางวัลพีท ไปอะไร
เอาอะไรตีหัวมีเธอ
อะยังไงเนี่ยใกล้ละ อ่ะยืนมาโอ้ มันน่ารักอ่ะมันดูแบบอยากหาเราดู น่ารักอ่ะ มันอยากหาเราให้เราอุ้มมันน่ารักอ่ะ ทำไงอ่ะ มือนับเลขนับเลข อ่ะนอนนอน เอ้ย ฉันสั่งนะเดี๋ยวรอดูนะสินค้าที่สั่งมาทั้งหมดเพื่อมีเธอ Atomizer ทั้งหมดที่เราสามารถถาโถมให้เด็กคนหนึ่งได้เราถาโถมภายในแป๊บเดียว พี่แม่เขาลงหนูจะวางเขาเห็นไหม ไปเลยลงเลยไปแล้วนะ ไปละไปละ อะไรอ่ะ ตัวอย่างกับยักษ์เอ๊ะ มงเร็วมงมงก่อนมงอีกทีมงก่อนมง นี่พี่ปูมาละพี่ปู เดี๋ยวดูนะ ท้ออ่ะเกือบจะหลับแต่ไม่หลับอ่ะเกือบจะหลับแต่กลับมาได้ทำไงดีอ่ะ มีเธอเคยทำสถิตินะคะไม่หลับจนถึง3 ทุ่มนะคะเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ไม่เอาเอาบอกก่อนไม่เอา ไม่อุ้ยของเล่นมาเต็มรถแล้วเว้ย A B C D E F G H I J K L M N O P มาไม่นอนก็อย่านอน ก็ไปด้วยกันนี่แหละนั่งที่งานใหม่อะ ใส่เลยอยากคานคานให้พอใส่ก่อนแล้วอยากคานคานเลยเนี่ย จบ มาอยู่กันยาวๆมีเธอมาป้าอยู่ได้แล้วมา พี่พีท
ดีด็อก240นั่น
จบละอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากนอนก็เรื่องของน้อง
Mission ไม่ complete นะครับไม่ยอมนอน
เนี่ยมาจากไหนอะ
ซื้อใหม่ทั้งหมดแล้วนี่อยากคานคานให้พอวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดาของมีเธอนะเป็นวันดีๆที่เริ่มต้นใหม่ อ่ะตอนนี้เริ่มง่วงแล้วอ่ะเปิดนมร้อนอยู่ปะ
ร้อน
อุ่นๆอยู่เอาให้อุ่นค่ะ
นี่เรากำลังฝึกเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับกำลังจะไปส่งเด็กเด็กน้อยมีเธอเข้านอน
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยอยากจะนอนแล้วค่ะ
เด็กมีเธอ
ลองเอาที่มือเอาไปแช่น้ำ ตายละ
นี่คือปรากฏการณ์ของเด็กเวลานอนนะครับ
นอนนะ
มีเธอเป็นบิ๊กบอส
โอ้ยกอดตุ๊กตาแล้ว
อุ้ย
อย่างนั้นพี่ผมจะเปิดล่างเปิดล่างโอเค
หลับหลับหลับโอ้
โยกกันอยู่ โอเค อย่างนี้หลับอย่างนี้หลับอย่างนี้หลับ
จงหลับ จงหลับ
หลับแล้วอยู่
จงหลับมันตาแป๋วจังวะทำไงอะ
แต่ตาใสอยู่เหรอ
ตาแป๋วยิ้ม
หลอกกินนม
ตายแล้วไม่กินนมด้วย
ไม่เอาเขาไม่เอา
ยังไง
หลับตายัง
ลืมตาอย่างนี้เลย เอาเป็นว่าวันนี้เราก็เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปพยายามกล่อมให้หลับก่อนนะคะ
mission ไม่สำเร็จ
พี่พีทว่ายังไงคะ
เขาพร้อมนอนละตอนเนี้ย
เอางี้เอางั้นพี่พีทนอนพร้อมมีเธอสิอะ
มามีเธอมานอนข้างๆกัน
เอานี่ไปเอาตุ๊กตาตุ๊กตา ดูทุรักทุเลทั้งคู่เลย ตบก้นด้วยมีสิทธิ์อยู่นะพี่พีทอ่ะกบก้นไปเร็วตบไปอีกตบเบาๆ
ครับแมว
พี่หลับตาไว้ คิดว่าใครหลับ
ภาพมันเหมือนพี่บุ๋มกล่อมพี่พีทนอน
โอเอเอนอนนะโอ้นอน เอาละทิ้งละลาตรีสวัสดิ์โชคดีนะ
ไอ้เนี่ยสูง
โอ้โหคงนอนหรอกพี่พีท
สู งสู
พี่ทำมาเป็นศูนย์
ง สูงสรุปว่ามีเธอไม่ต้องนอนนะครับเราจะฝึกให้มีเธอ
อ่ะนิ่ง อ่ะโอเคอ่ะหลับแกล้งหลับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันว่า มีเธอจะเป็นยังไงเอาอีกแล้วพี่พีทให้อย่าให้หลับ
โอ้ รังแกเด็กทำไม
วันที่สองของการเลี้ยงหลานมันเป็นไง มันอ่อมมันอ้วยไหม
อุ้มไปดูวิวอุ้มไปดูวิวตรงนี้อุ้มไปดูวิว
เอ้ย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  มันสบายใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะ เอ้ยอันนี้คือตอบโจทย์มากนึกออกไหมหนุ่ยอย่างตอนโอ๊ยเขารู้หมดว่าเราไม่มีผม แต่ก่อนอ่ะเวลาแบบเด็กๆเลยอ่ะเคยเป็นบ้านที่มีแบบกระจกเยอะมากๆเลยนะพอมาอยู่อีกบ้านหลังนึงก็จะเป็นกระจกธรรมดาแล้วพอมีบ้านนะก็รู้สึกว่าอยากให้บ้านอ่ะมันมีกระจกใหญ่ๆแต่ปัญหาต่อมาก็คือแสงส่องเข้ามาฉ่ำมากแล้วด้วยทิศของบ้านหรืออะไรต่างๆนะสุดท้ายอะตอนแรกก็อย่างที่เนี่ยเห็นปะคิดว่าแบบเอ้ยจะติดม่านไปเลยไหมทึบไปเลยแต่ว่ามันก็แบบมันก็ยังไม่ตอบโจทย์อะอย่างอันเนี้ยม่านอะเรามีแต่ว่าก็จะมีม่านสองชั้นแบบปกติแต่ถ้าเป็นม่านที่มันกันแสงมากๆบางทีอะมุมภาพหรือว่าพวกแสงที่มันเข้ามาบางทีมันก็จะไม่สวยนึกออกปะในแบบในภาพรวมของบ้านสิ่งที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งที่เราช่วยด้วยก็คือเรื่องของความร้อนเนี่ยก็คือตัวของฟิล์มตัวเนี้ยอันนี้คือฟิล์ม 3M ไม่ใช่แค่แบบว่าติดลงติดรถนะคะเขามีติดบ้านกันนะคะเพื่อกันแดดกันความร้อนแล้วเขามีให้เลือกหลายอย่างมากๆแล้วก็ตัวที่ใช้เนี่ยก็คือจะใช้ตัวฟิล์มกรองแสงบ้านและอาคาร 3M รุ่นเซรามิกนะคะตัวนี้เลยนะเป็นวัสดุที่ทำมาจากโพลีเอสเตอร์ที่มีลักษณะใสสามารถมองเห็นผ่านได้โดยไม่บิดเบือนจากความจริงเนื้อฟิล์มจะมีสารป้องกันความร้อนและรังสีอัลตราไวโอเลตช่วยปกป้องผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารจากรังสีความร้อนและยังช่วยป้องกันพวก art toy และเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านของเราไม่ให้สีจืดจางก่อนเวลาที่สำคัญการติดตั้งก็ง่ายมากเพราะฟิล์ม 3M มีลักษณะใสไม่เหนียวและบางลดความยุ่งยากในการติดตั้งและมีความทนทานสูงอีกอันหนึ่งเลยที่สำคัญมากบ้านเนี้ยเห็นอยู่นิดเดียวอะค่าไฟ 9,000 นะไม่ได้อยู่ประจำแต่ว่าค่าไฟค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราใช้แอร์เยอะแต่ว่าเขาอะก็จะช่วยเรื่องประหยัดของเรื่องของอุณหภูมิแอร์จะไม่ทำงานหนักมากพอแอร์ไม่ทำงานหนักมากอะมันก็จะช่วยเรื่องของค่าไฟนอกจากแบบว่าที่บ้านเนี่ยจะติดฟิล์มแล้วใช่ปะก็คือจะมีตัวของฉนวนกันความร้อนนะคะที่แบบว่าอยู่บนฝ้าอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็จะใช้เป็นรุ่นแบบว่า Rock Shield นะคะโดยฉนวนจะมีความหนา 75 มิลลิเมตรและถูกหุ้มด้วยอลูมิเนียมฟอยล์รอบด้านจะทำให้ง่ายต่อการติดตั้งและช่วยสะท้อนรังสีความร้อนได้ถึง 95% จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือต้านความร้อนได้ถึง 6 เท่าประหยัดไฟได้มากกว่า 60% เมื่อเทียบกับการไม่ติดฉนวนวัสดุก็ไม่ติดไฟไม่ลามไฟจึงไม่ก่อให้เกิดควันพิษเมื่อเกิดเพลิงไหม้กันเสียงรบกวนทำให้บ้านสงบเงียบมากแล้วก็อย่างในส่วนของห้องน้ำอ่ะห้องน้ำอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ถ้าเกิดเทียบกับตัวบ้านนะเหมือนเขาคงแบบข้างบนให้ใช้แบบสามห้องให้ใช้ห้องนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะไม่มีอ่างอะไรเงี้ยก็เป็นห้องน้ำชั้นบนตัวเนี้ยก็คือแบบว่าใช้เนี่ยเห็นปะอย่างกระจกเธอความแข็งแรงเขาอะไรต่างๆของเขาคือมันดีมากห้องน้ำชั้นก็คือ กระจกแข็งแรงมากอันเนี้ยก็คือมันจะใช้ตัวของ Shower King นะคะเป็นกระจก DS นะคะก็คือแตกแล้วเนี่ยเขาจะไม่ร่วงหล่นเคยเห็นป่ะที่บางคนน่ะกระจกแตกในห้องน้ำอ่ะมันน่ากลัวมากนะห้องน้ำในห้องนอนเราจะใช้บานเลื่อนรุ่น RY 7000 ห้องน้ำด้านล่างนะคะก็จะใช้เป็นรุ่นบานเปิดนะคะ RY 2000 Plus นะคะส่วนในห้องใหญ่ก็จะเป็นรุ่น RY 2000 บานฟิกนะคะมาพร้อมกับกระจกนิรภัยทั้ง 3 รุ่นมาพร้อมกระจกนิรภัย DS Guard เคลือบ 3 นวัตกรรม Ultra Guard และชุดอุปกรณ์บานเปลือยทำจากวัสดุสแตนเลสสตีลเกรด 304 สามารถกันน้ำรั่วซึมบริเวณบานพับได้ถึง 99% และยังช่วยรับน้ำหนักได้ดีกว่าบานพับปกติทั่วไปหมดกังวลเรื่องบานประตูตกบอกเลยว่าจริงๆก็คือประทับใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเหตุชำรุดหรือว่าเสียนะคะของ Shower King นะคะเขาจะมีรับประกันเนี่ยกระจกเนี่ยถ้าแตกเนี่ยฟรีให้10 ปีอะไหล่เนี่ยให้7 ปีบริการเนี่ยเขาก็บริการให้อีก3 ปีก็คือทีเดียวคือมันจบนึกออกปะแล้วก็ถ้าเกิด ใครสนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรสามารถติดต่อทีมบริการหลังการขายได้ทุกช่องทางออนไลน์นะหรือว่าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามที่ขึ้นไว้ให้เธอลองดูแล้วเธอจะติดใจเพราะว่าฉันเคยมาลองมาหลายอันแล้วอันนี้คือมันตอบโจทย์สุดๆแล้วพอมันทำมาเพื่อแบบ เหมือนมันเกิดมาเพื่อฉันจริงๆออนเลื่อนกระจกครั้งแรกของบ้านถูกต้องชอบมาก อีกอย่างหนึ่งของบ้านนะที่ทุกคนแบบสงสัยแล้วก็ถามกันเยอะมากนะคะก็คือจะเป็นตัวของปลั๊กแล้วก็สวิตช์บ้านนะก็คืออย่างของที่บ้านเนี่ยจะเน้นแบบไม่เป็นแบบมินิมอลมากที่สุดเพราะว่าเราเป็นคนของเยอะเนอะไหมถ้าเกิดปลั๊กก็ลายนู่นก็ลายนี่ก็ลายมันก็จะลายไปหมดเพราะว่าปล่อยให้บ้านมันเรียบๆเพราะสุดท้ายเดี๋ยวของมามันจะแน่นบ้านเองเนาะตัวสวิตช์ของเราเนี่ยเห็นปะ คือเป็นดีไซน์แบบเรียบๆแต่ว่าให้ดูแบบว่าดีไซน์เก๋ๆอย่างของที่บ้านที่ใช้เนี่ยทั้งหมดทั้งบ้านเลยเนี่ยก็จะเป็นของยุงยุงไม่ใช่ยุงลายไม่ใช่อะไรแต่ยุงเป็นภาษาเยอรมันก็คือจะบอกว่า product ของเขาเนี่ยก็คือ make in เยอรมันนะคะก็คือทำและผลิตที่เยอรมันเลยนะคะสวิตช์เนี่ยเขาก็จะดีไซน์มีความ unique นะคะแล้วก็ไม่มีโลโก้ที่สวิตช์อีกด้วยคุณภาพของแบรนด์เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์เดียวในไทยที่ยังผลิตจากประเทศเยอรมนีอยู่นะคะด้วยคอนเซปต์ของเจ้าของแบรนด์มิสเตอร์ยุงสวิตช์เขาเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนได้อย่างสวยงามนะคะมีทั้งปลั๊ก USB-C สายแลนหลังทีวีครบเลยแบรนด์เนี้ยไม่ได้มีแค่สีเดียวนะคะเพราะเขามีวัสดุให้เลือกเยอะมากตั้งแต่วัสดุพลาสติกที่ไม่มีทางกรอบและเหลืองและวัสดุโลหะแท้ทั้งชิ้นจนถึงทองเหลืองและยังมีสีให้เลือกจากดีไซเนอร์ชื่อดัง Le Corbusier มีแบรนด์ยุงแบรนด์เดียวในโลกเท่านั้นที่มีสีจากดีไซเนอร์ท่านนี้มากถึง 63 เฉดสีและสามารถที่ทางแบรนด์แนะนำและดีไซน์สวิตช์และระบบ Home Automation ในบ้านทุกท่านได้เลยใครที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะไปดูที่โชว์รูมของเขาได้นะคะที่ตึกสาทรนะคะไทย CC หรือว่าจะ add นะคะไปที่ Line @ยุงไทยแลนด์นั่นเองนะคะก็คือไปดูได้เลยหรือว่าจะไปสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้เรื่องของดีไซน์หรือว่าเขาแนะนำอะไรทุกอย่างให้มันเข้ากับบ้านเรานะคะก็สามารถไปดูได้นะคะเลือกแบรนด์ทั้งทีเราก็ต้องแบบ100 ปี up เท่านั้นมันถูกต้องถ้าไม่ดีจริงอยู่ได้ไม่ถึง100 ปีค่ะ ไป หลังจากเด็กน้อยนะคะเราหลับตื่นทั้งวันนะคะค่อนข้างเหนื่อยมากกับการเลี้ยงเด็กแล้วจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะ ก็คือหมดห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะเพราะว่านอกจากจะมีกล้องวงจรปิดต่างๆแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยกว่าจะเข้าเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวล็อกนี่ก็คือเป็นตัวล็อกแบบดิจิตอลนะคะเพื่อความปลอดภัยกันการขโมยเกิดขึ้นนะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็คือต้องบอกว่าใช้เยอะทั้งหมดนะคะนี่เลยประตูหน้านะคะก็ใช้ตัวท็อปฮิตค่ะ Luna Pro Plus จะบอกว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยชอบมากเพราะการปลดล็อกประตูเนี่ยดูปลอดภัยสุดๆนะทั้งสแกนนิ้วคีย์การ์ดมีรหัสและที่สำคัญสแกนใบหน้าได้ด้วยนะคะทุกคนสแกนผ่านรูม่านตาเหมือนที่เราไปธนาคารเลยปลอดภัยมากและในส่วนของห้องนอนนะคะก็จะติดเป็นตัว Yale Kaira Pro นะคะฟังก์ชันนั่นก็คือครบดีเลยนะคะที่สำคัญคือสวยโค้งเว้าเปิดปิดสบายมือไม่เจ็บมือเลยนะคะหมดกังวลเรื่องบริการหลังการขายเยลมีทีมติดตั้งเชี่ยวชาญมากหมดห่วงเพราะมี call center หากติดปัญหาติดต่อได้ 24 ชั่วโมงที่สำคัญนะคะสามารถเปิดผ่านแอปพลิเคชันได้สั่งผ่าน Siri Alexa Google และสั่งผ่าน Philips Airbnb แอป Yale Home ก็ทำได้ Yale จะมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ง่ายมาสะดวกวิแล้วเขามีบันทึกไว้หมดเลยนะว่าวันนี้เราเปิดปิดอะไรยังไงบ้างเนี่ยใช้หน้าสแกนเขาเขียนไว้หมดเลยนะเนี่ยสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะไปดูได้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะหรือว่าจะ add ไลน์นะคะไปที่ @yale Thailand ได้เลยนะคะมีเธอตบมือ ตบมือ เดี๋ยวเราไปในส่วนของหลังบ้านกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอะตอนมาหลังบ้านเราก็มีความกังวลนะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
เพราะว่าหลังบ้านเราอะด้วยพื้นของแบบหมู่บ้านอะเขาโลเขาจะเตี้ยเนาะแต่ว่าเราก็เอ๊ยยังไงดีเพราะว่าข้างหลังอะมันก็จะเห็นบ้านเขาเห็นครัวเขาแล้วเราอะเป็นพวกแบบวุ่นวายนึกออกปะเราก็ไม่อยากให้ใครแบบเห็นอะไรเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราทำเห็นปะเราก็เลยแบบเอ้ยเอายังไงดีเพราะว่าสมมติบ้านเรามันออกแบบเป็นแบบมินิมอลเนาะหรือว่าเราจะแบบตีไม้ขึ้นมาแต่ด้วยความที่เราเป็นคนแบบไม่ได้ชอบแบบตัวไม้ที่แบบไม้จ๋ามากก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าจะตีไม้สีขาวทาสีอะไรเงี้ยสรุปก็เลยตัดสินใจใช้เป็นไม้รั้วเชอร่านะคะรุ่นโมเดิร์นผิวเรียบนะสีธรรมชาติหนา 4 นิ้วเขาหนาถึง 1.2 เซนติเมตรเหมาะสำหรับแต่งรั้วบ้านที่สำคัญทนน้ำทนปลวกใช้ได้กับทุกสภาวะอากาศไม่กรอบแตกเมื่อโดนแดดทำสีได้อีกด้วยเข้ากับทุกสไตล์ของบ้านติดตั้งไม่ยากและออกแบบได้ทั้งเป็นรั้วหรือกั้นบริเวณตกแต่งบ้านต่างๆแล้วบ้านมันก็ดูสวยด้วยเวลาออกมาทำตรงนี้อะไรเงี้ยบางทีเราจะลกยังไงเราก็ลกได้หรือว่าบางทีเราแบบเราอยากปิดส่วนไหนเราก็ปิดได้อะไรเงี้ย สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะเชอร่าทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือว่าตามไทยวัสดุ Global How Do Home นะคะหรือว่า Home Pro ก็มีเหมือนกันนะคะสามารถไปดูรายละเอียดสินค้าต่างๆได้นะคะที่เว็บไซต์ chera.com หรือว่าจะทักไปที่ Facebook Page เชอร่าก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะเชอร่าเข้าใจคุณทุกเรื่องบ้าน ฮัลโหล ขอสั่งไม้หน่อยค่ะ ขอเป็นแบบโมเดิร์นผิวเรียบนะคะ ไปเริ่ม อันนี้เขาเริ่มรู้แล้วอะหมวกไปเร็ว พี่พีเร็ว ลูกร้อง พ่อมาแล้ว
พ่อก็ทำงานเสร็จแล้วกลับมาบ้าน
วันหนึ่งนานมากพี่พีท
มีเธอ จะเกาะเขาจะเกาะอ่ะมานี่มาโอ้โอ้
อ่ะโยอุ้มตบตูดเลยลุกเลยค่ะลุกไป อ่ะไป เอาตุ๊กตาให้เขาก่อนด้วยอ่ะ
กอดกอดกอด กอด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 ยิ้มแล้วอ่ะ อยากไปหาแม่แล้วเหรอ
มองหน้ากันไม่รู้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มจริงด้วย
ขี้โมกอะทำยังไงนะฮะเนี้ย ไม่ได้เราต้องแคร์พี่จุ๋มเอาทิชชู่อ่อนๆมาไป
อ้าวอยู่กับผมร้องเลย
เอาทิชชู่มา
ทำไมงั้นนะ
เดี๋ยวสำลักนะ
แป๊บหนึ่งรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ
ใหญ่มันแย่ไม่ได้
ไม่ได้ก็ขี้มูกน้องอะลูก
ไม่ยอมหรอกไว
จะได้หลับ ปิดคลิปค่ะ